สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level 5 Channel กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะหลักๆเนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้ละกันนะฮะที่ได้พูดถึงในเรื่องของการปั๊มความดีกันนะฮะว่าความดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ 100,000 นั้นมันทำได้ไม่ยากหรอกนะฮะแต่หลายๆคนเนี่ยก็ยังทำกันไม่ได้หรือว่าทำกันไม่เป็นนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงแล้วก็พร้อมกับนำ footage ของตัวละครของผมเองนะครับผมอ่ะอันนี้คือไม่ได้เอาตัวละครของน้องมาแล้วนะ เป็นตัวละครของผมเองเลยนะครับผมที่เราเนี่ยได้เล่นนะครับผมแล้วก็เล่นมาจนถึงตอนนี้นะฮะว่าตัวผมเนี่ยใช้วิธีไหนในการปั๊มความดีนะฮะแล้วก็มันเป็นตัวละครที่เติมเยอะไหมนะสู้กับใครได้บ้างนะครับผมแล้วเก็บความดีเนี่ยได้ถึงเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะฮะ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆ ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมเจน้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัย ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมแบบไม่ต้องรอคิวสำหรับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่สำหรับราคาในแพ็คต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ที่รูปนี้เลยนะครับ ติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือ Line น้ำ1306 นะครับ อันดับแรกก่อนเลยละกันนะครับผมที่เราจะมาพูดกันก่อนเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวละครของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมความดีถึงเท่าไหร่แล้วนะฮะเติมไปเท่าไหร่นะครับผมของเนี่ยใส่ประมาณไหนแล้วก็สู้ใครในเซิร์ฟเวอร์ได้บ้างนะฮะเราเนี่ยมาดูกันทีละจุดเลยละกันนะครับมากันที่จุดแรกนะครับผมก็คือตัวของค่าความดีของตัวละครของผมเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับหลังจากสัปดาห์ก่อนนะฮะที่ได้ลงไปนะฮะผมก็คือจาก 20,000 เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเป็น 85,300 แล้วนะฮะก็อย่างที่เห็นกันเลยว่ามันเข้าใกล้ถึง 100,000 กันแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่า 100,000 เนี่ยมันไม่ได้ทำยากมากขนาดนั้นการใส่เซต D3 เนี่ยตอนนั้นที่ผมเริ่มเล่นมาแค่สัปดาห์กว่าๆแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือใกล้ 100,000 แล้วนะฮะต่อมานะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยเติมไปเท่าไหร่ใช่ไหมหลายคนก็คงจะคาใจว่าเติมหลักหมื่นหรือเปล่าทำไมขึ้นไวจังนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยเติมไม่ถึงหลักหมื่นนะครับผมเติมยอดเงินสะสมทั้งหมดเนี่ยที่เติมมาก็คือแค่ 3,900 เองนะฮะมีเติมนอกกับตัวเด็กนิดหน่อยนะครับผมอยู่ที่300 บาทนะฮะเพราะว่าเอายันการันตีบวก8แค่นั้นเองนะครับผมอย่างอื่นก็คือไม่ได้เติมเลยนะฮะส่วน ID หลักก็คือเติมแค่นี้นะฮะเติมเอาอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกใบตีบวกนั่นแหละเป็นหลักเลยนะครับผมกับของที่ใช้จิปาถะทั่วไปนะฮะก็จะเป็นยอดเติมเนี่ยประมาณนี้นะไม่มีนะฮะไม่มีชุด 18,000นะครับผมจริงๆแล้วไม่ถึง 3,900 ด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าเติมผ่านร้านเนาะถ้าใครจะเติมก็ลองทักไปดูนะฮะร้านเจน้ำการค้าก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Level 5ด้วยละกันนะครับผมอ่ะโอเคนะจุดที่2นะฮะจุดที่3นะฮะตัวผมเนี่ยใส่ของอะไรอยู่บ้างนะตอนนี้นะฮะหลักๆเลยเนี่ยของที่ใส่นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเซต cap 8นะฮะผมจะเรียกว่าเป็นเซต cap 8ละกันนะเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยที่ไม่นับในเรื่องของประดับนั้นจะใส่เป็นบวก8ทั้งหมดนะฮะส่วนเครื่องประดับเนี่ยจะเป็นบวก7ทั้งหมดนะครับผมเป็นเซตเลเวล70นะฮะซึ่งตัวของอาวุธเนี่ยก็จะมีการออฟกังฟูนะครับ 26% นะครับผมแล้วก็ใส่ไฟติดไปแค่2นะฮะจิตวิญญาณขั้น3นะครับผมส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังเป็นเสื้อ60อยู่ที่ยังไม่ได้ทำสุสานนะฮะอย่างอื่นๆเนี่ยก็เป็นของที่เหมือนกันนะครับกังฟู50ปลอกแขนรองเท้านะครับผมแล้วก็ตีบวก8เป็นเซตสุดขีดนะครับผมรวมถึงเสื้อเกราะด้วยนะฮะผมทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับใส่เซตสุดขีดแค่4ชิ้นเนี่ยก็คือพอแล้วนะครับเพราะว่าเซตชิ้นที่5เนี่ยมันบวก skill level 100ซึ่งผมเนี่ยทำไปก็ยังไม่มีประโยชน์ก็เลยใส่เป็นชุด60นะครับผมที่มีค่าป้องกันเยอะๆเอาไว้ยืนฟาร์มก่อนนะครับปีกไม่มีนะครับผมยังเป็นปีกบวก3อยู่นะฮะหรือว่าปีกขั้น3นั่นเองยังไม่มีดาวนะฮะยังเกี้ยมๆอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวของเสริมสะท้อนเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยว่า cap 8นะครับผมcap 8นะฮะมันก็มีแค่นี้แหละป้องกัน monster ระดับปลิดชีพนะฮะต่อมานะฮะสู้ใครในเซิร์ฟเวอร์ได้บ้างนะฮะบอกเลยว่าแทบจะสู้ใครในเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าอันดับตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเขาเป็นเลเวล110กันหมดแล้วนะครับส่วนตัวผมเนี่ยยังเลเวล92อยู่แม้แต่ในอันดับนักดาบเองเนี่ยก็ยังอยู่อันดับ35เลยนะครับผมจะไปสู้ใครได้นะฮะแต่ละคนเนี่ยเดือดเดือดกันทั้งนั้นเลยนะครับทำไมเรายังถึงเก็บความดีได้นะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยก็เปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะเราไปดูนะครับผมแต่ละจุดที่ผมเนี่ยเก็บค่าความดีกันนะฮะว่าผมเก็บจากที่ไหนอะไรอย่างไรบ้างนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงการเก็บค่าความดีนะฮะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องมี2เงื่อนไขนี้ที่ควรจะทำได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะทำยากแน่นอนนะครับผมเราเนี่ยจะพูดถึงวิธีการเก็บความดีเนี่ย2อย่างก็คือวิธีแรกเนี่ยคุณแบบไม่มีตัวเด็กเลยนะครับสามารถเก็บได้อย่างไรบ้างเนาะกับ2นะครับผมคุณมีตัวเด็กนะครับผมอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมสบายๆในการเก็บนะกับวิธีแรกก่อนเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีค่าความดีนะฮะแน่นอนว่ามันจะมีตัวของ quest ประจำวันอยู่นะฮะล่าเงินรางวัลนะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถทำเพื่อเก็บป้ายนะครับผมตรงป้ายความดีหรือว่าป้ายชื่อเสียงได้นะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยถ้าเราเก็บ3ดาวทั้งหมดนะครับผมเราจะได้ทั้งหมด18ป้ายซึ่งแต่ละป้ายเนี่ยจะได้ค่าเกียรติยศหรือค่าความดีเนี่ยอยู่ที่100นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น stable พื้นฐานที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้อยู่แล้วนะครับผม 1,800 ความดีต่อวันอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็คือฟรีนะครับทุกคนทำได้เนาะ ต่อมานะฮะอีกอันนึงนะครับทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะฮะถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเหรียญรูนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์พอดีเลยนะครับเราเนี่ยสามารถเปิดไปที่ตัวของฉลองสุดสัปดาห์นะครับผมอันนี้เลยที่เป็นกล่องของขวัญสีแดงด้านบนนะฮะมันจะมีตัวของร้านค้าลึกลับตรงนี้อยู่ที่เราเนี่ยสามารถรีหาป้ายความดีได้นะครับผมอ่ะรีหาป้ายความดีได้แต่ว่าจริงๆตรงด้านบนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะฮะซึ่งป้ายความดีที่เราสามารถซื้อได้ในนี้เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะแต่เอาจริงๆเนี่ยสำหรับคนที่หาเหรียญรู้ได้ไม่เร็วเนี่ยก็ถือว่าแพงอยู่เพราะว่าราคาจะอยู่ที่ 100,000 ถ้าจะไม่ผิดนะรู้สึกว่า 100,000 เหรียญยุทธนะครับผมเองก็ไม่ได้ซื้อมากสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็กดรีให้ดูเลยละกันนะครับไม่รู้เจอบ้างหรือเปล่านะฮะซึ่งทุกๆ2ชั่วโมงเนี่ยเราจะรีฟรีได้1ครั้งถ้าใครเหรียญรู้ไม่เยอะนะครับก็รอ2ชั่วโมงรี1ครั้งก็ได้เอาจริงสัปดาห์นึงเนี่ยผมก็รีเจอบ้างอยู่นะครับผมประมาณ 3-5 ใบเนาะแล้วแต่ว่าดวงจะดีหรือไม่ดีนะครับผมก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยละกันนะฮะ หลังจาก2วิธีนี้แล้วเนี่ยนะครับผมต่อไปเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่เราเนี่ยควรจะต้องมีตัวละครตัวไก่หรือว่าตัวเด็กในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับส่วนวิธีการทำตัวไก่นะครับผมเราเนี่ยจะต้องเล่นคนละฝ่ายกันนะครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้เนี่ยผมเล่นอยู่ฝ่ายอาธรรมนะครับผมตัวละครตัวเด็กของเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ฝ่ายธรรมะนะครับผมซึ่งวิธีแรกเนี่ยมันจะเป็นการปั๊มความดีรายวันนะครับผมซึ่งเราเนี่ยสามารถทำได้วันละ 2,000 ความดีนะครับเดี๋ยวขอเปิดคลิป footage กันก่อนเลยละกันนะครับผมเราเนี่ยจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี่ก็จะเป็น footage นะครับสำหรับวิธีแรกนะครับสำหรับคนที่มีตัวละครตัวเด็กนะฮะอยู่คนละฝ่ายกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือการปั๊มความดีรายวันโดยการหาคิวนะครับผมจากผู้เล่นที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับอันนี้เองเนี่ยผมเนี่ยก็ได้ปั้นตัวเด็กไว้แล้ว2ตัวซึ่งมันอยู่คนละฝ่ายซึ่งผมเนี่ยก็ได้เอามาที่วังเย็นทะเลเหนือนะครับผมหรือจะเป็น map อะไรก็ได้ที่คุณเนี่ยสามารถตีกันได้นะครับผมแล้วก็อยู่ใน map ไม่ปลอดภัยนะฮะ โดยตัวเด็กที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเห็นได้แล้วนะครับว่าจะมี2ตัวนะครับก็คือชาเย็นกับโกโก้นะครับผมเนี่ยก็จะวิ่งให้2ตัวละครนี้แหละมาให้ตัวละครหลักเราตีนะครับพอตัวละครหลักเราตีไปเนี่ยนะครับผมปุ๊บนะฮะเราก็จะได้ค่าความดีนะครับผมอยู่ที่ตัวละ40หน่วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้ทั้งหมด 2,000 หน่วยนะครับผมต่อ1วันนะครับแปลว่าเราจะต้องหาผู้เล่นคนอื่นเนี่ยตีให้ครบทั้งหมด50ตัวแล้วกันนะครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าในคลิปก่อนเนี่ยการที่จะไปบิดบอทคนอื่นนะครับผมเพื่อที่จะเก็บค่าความดีแค่นี้เนี่ยแล้วเก็บจนครบ50คิวเนี่ยมันก็ทำให้เซิร์ฟเนี่ยอยู่ลำบากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนยังปั้นตัวเด็กได้ก็ควรจะปั้นติดเอาไว้ 2-3 ตัวนะครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยที่เราอาจจะเอาไปเป็นลูกศิษย์ของตัวเองแล้วก็ปั๊มแต้มลูกศิษย์เพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าฟาร์มหาเหรียญยุทธให้กับตัวเราเองด้วยนะฮะอันนี้ก็ทำไปเลยนะครับผมวันละ 2,000 แต้มนะครับแต่ข้อควรระวังนะฮะสำหรับคนที่สงสัยนะครับมันตีแล้วได้ความดีจริงไหมนะฮะมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยก็คือตัวละครที่เราเอามาเป็นตัวเด็กเนี่ยเลเวลห้ามห่างกับตัวละครหลักเราเนี่ยเกิน20เลเวลนะครับผมถ้าเกิน20เลเวลเนี่ยจะไม่ได้ความดีนะกับข้อ2นะครับผมตัวละครตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีค่าความดีก็ได้นะครับผมต่อให้ความดีเขามีไม่ถึง 5,000 นะฮะจะเห็นได้ว่าตัวเด็กเนี่ยความดีแค่ 1,400 เองนะครับผม1,400 เนี่ยก็สามารถปั๊มขึ้นได้นะเห็นไหมนี่ตีไปปุ๊บเกียรติยศขึ้น40นะฮะด้านซ้ายล่างขึ้น40นะฮะก็ทำอย่างนี้แหละนะครับผมทุกวันนะครับผมวันละ 2,000 เท่ากับว่าถ้าเราได้ quest ป้ายมาด้วยเนี่ยเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้ 3,800 แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับผมที่เราควรจะทำเป็นประจำทุกวันนะฮะ ถัดมานะฮะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมแล้วนะครับที่มันจะมาเป็นประจำในทุกๆวันนะครับผมนั่นก็คือตัวของกิจกรรมเป้าหมายรายวันนะครับและในหน้าของส่วนกิจกรรมเหล่านี้ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3กิจกรรมที่เคยบอกไปแล้วเหมือนกันนะครับจะมีตั้งแต่ต่อสู้ในยุทธภพนะครับที่เปิดทุกวันจันทร์วันพุธวันอาทิตย์นะครับผมสัปดาห์ละ3วันนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อัด footage เอาไว้นะครับเพราะวันพุธเนี่ยไม่ได้ว่างนะฮะจริงๆกะว่าจะอัดวันนี้แหละวันอาทิตย์แต่ถ้าจะรอเนี่ยมันถึง2ทุ่มนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีกิจกรรมนะครับผมสงครามฝ่ายนะครับผมที่เราเนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้คล้ายๆกันด้วยเหมือนกันนะครับจะเอาเป็น footage อันนั้นมาใช้งานแทนด้วยนะฮะกับอีกอันนึงนะครับผมกับตัวของสงคราม Guild War นะฮะซึ่งสงคราม Guild War เนี่ยจะอยู่ในส่วนของอันนี้เลยนะครับผม spot นะฮะแล้วก็เลือกมาที่สงครามระหว่างสำนักนะฮะซึ่งสงครามระหว่างสำนักเนี่ยบอกเลยว่าได้เยอะมากนะฮะซึ่งเราจะได้ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำก็มีและ100ละนะครับผมถ้าหากว่าสำนักเราหรือว่าสำนักเราเนี่ยได้อันดับต้นๆนะครับผมแต่ถ้าหากว่าสำนักใครไม่ได้อันดับที่1นะครับผมก็อาจจะกำหมัดหน่อยก็แนะนำว่าถ้าอยู่ฝ่ายเดียวกันก็อยู่กิลด์เดียวกันเถอะนะครับผมจะได้ของเยอะหน่อยนะฮะซึ่งวิธีการทำนั้นทำได้อย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดู footage ของศึกสำนักกันก่อนละกันนะครับว่าหลักๆเนี่ยที่เราจะต้องทำนั้นต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น footage ของ guild war สำนักนะครับซึ่ง guild war สำนักเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำภายในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีเสานะครับผมทั้งหมด 8 ทิศทางด้วยกันนะครับโดยสำนักไหนนะครับผมที่สามารถยึดเสาได้นะครับผมสำนักนั้นเนี่ยก็จะมีคะแนนเด้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วคะแนนส่วนตัวนะครับผมจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับย้ำนะฮะใครที่ลงมา AFK ไม่ได้ของแม้แต่อันเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะส่วนวิธีการเก็บคะแนนนะครับผมขอแค่เราเนี่ยไปตีเสานะครับผมเสาอันไหนก็ได้นะฮะที่ยังไม่เป็นเจ้าของหรือว่ามีอีกฝ่ายนั้นยึดครองอยู่นะครับผมเพียงแค่เราเดินไปที่ข้างเสาเนี่ยแล้วก็ทำการตีเสานะครับผมแต้มของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะอย่างตอนนี้เนี่ยผมกำลังขึ้นไปที่เสาบนอยู่นะครับผมแล้วก็ทำการเก็บคะแนนนะครับผมอันนี้เดี๋ยวก็กอไปนิดนึงแล้วกันนะครับผม อันนี้นะฮะซึ่งเวลาเราตีเสาไปเรื่อยๆนะครับต่อให้เสามันยังไม่แตกนะครับผมเราเนี่ยก็ได้คะแนนส่วนตัวมาบ้างแล้วประมาณหนึ่งบางครั้งอาจจะเด้ง5แต้มบางครั้งก็อาจจะเด้ง25แต้มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะฮะที่เราเนี่ยจะได้แต้มนะครับจากการที่ลงกิจกรรมนี้กับวิธีที่2เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือการตีผู้เล่นคนอื่นอย่างที่ให้ดูกันแล้วว่าตัวของการตีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยผมไม่สามารถทำได้นะฮะนี่เห็นไหมได้มาละ5แต้มนะครับผมเพราะว่าตัวของผมเนี่ยอันดับในเซิร์ฟเวอร์นั้นไม่มีนะครับผมไม่ติดอันดับด้วยซ้ำจะไปตีใครเขาไหวนะครับผมก็เลยต้องใช้วิธีในการวิ่งตีเสาเนี่ยแหละนะครับผมเพื่อเพิ่มคะแนนให้กับตัวเองนะฮะยิ่งคะแนนเราเนี่ยมีอันดับสูงมากเท่าไหร่นะครับผมเราเนี่ยจะได้รับของรางวัลเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าของรางวัลจาก guild war เนี่ยมันแบ่งแยกหลายประเภทเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือนะครับผมสำนักเราแพ้หรือชนะนะฮะได้อันดับเท่าไหร่ก็จะได้ของรางวัลตามนั้นนะฮะ2นะครับคะแนนส่วนตัวที่เราทำนั้นได้มากน้อยแค่ไหนก็จะได้ของรางวัลตามนั้นด้วยนะครับผม3นะฮะของรางวัลที่เราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมและเราเนี่ยมีแต้มนะฮะเราก็ได้เพิ่มด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมก็ได้อันดับอยู่ที่ประมาณ8หรือ9ไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่เป็นอันดับส่วนตัวนะครับส่วนกิลของผมเนี่ยก็ได้เป็นอันดับ1เดี๋ยวเราไปกรอดูนะครับผมในตอนที่ ดูแต้มของตัวเองได้ไหมนะฮะ แต้มของผมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแต้มเนี่ยได้มีอยู่ 1,010 แต้มกันเลยทีเดียวนะฮะขอแค่วิ่งตีเสานะครับผมแล้วก็ยึดเสาไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีแต้มแล้วนะฮะส่วนอันดับที่ผมได้เนี่ยก็ต้องกอไปตอนจบกิจกรรมนะครับผมแล้วก็มาดูของรางวัลที่ได้รับจากจดหมายกันบ้างนะครับว่าได้อะไรกันบ้างเนาะ อันนี้ก็จบกิจกรรมแล้วนะฮะมาดูของรางวัลแต่ละอันกันนะฮะอันดับแรกนะครับผมรางวัลสำนักอันนี้เนี่ยก็คืออันดับ1ในสำนักจะได้ฉายามานะครับก็ดีมากนะฮะตี damage แรงอยู่กับอันที่2นะครับผมเนี่ยได้คะแนนอันดับ12ในสำนักนะฮะได้ป้ายมาทั้งหมด30อันนะครับอันนี้อาจจะยังดูไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าอันดับที่คะแนนเราเนี่ยได้สำนักอันดับ1เราเนี่ยจะได้ตัวของป้ายเนี่ยทั้งหมด100ใบนะฮะเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยกิจกรรมนี้เราจะได้ทั้งหมดนะครับผมขั้นต่ำถ้าหากสำนักเราชนะ จะได้อยู่ที่ 100 ใบอย่างแน่นอนนะครับที่เหลือก็อยู่ที่คะแนนส่วนตัวแล้วนะว่าเราเนี่ยจะทำได้เท่าไหร่นะฮะอย่างที่เห็นเลยว่าอันดับ 12 ของผมเนี่ยได้แค่ 30 นะครับถ้าใครขึ้นติดอันดับ top เนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ส่วนของ guild war สำนักนะฮะ ถัดมานะฮะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของกิจกรรมตอนวันเสาร์นะครับซึ่งกิจกรรมตอนวันเสาร์นะครับผมก็คือ war ฝ่ายนะฮะฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอาธรรมนะครับตีกันเก็บคะแนนเก็บแต้มตีเสาคล้ายๆกันแต่เสาที่ตีเนี่ยมีแค่อันเดียวนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถนำมาเป็น footage ที่สามารถใช้ได้ร่วมกันกับตัวของต่อสู้ยุทธภพแต่เพียงแต่ว่าต่อสู้ยุทธภพเนี่ยมันเป็นการตะลุมบอล1ต่อ1ไม่สนว่าใครจะอยู่ฝ่ายไหนแต่ตัวของอันนี้เนี่ยมันจะเป็นต่อสู้ฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำง่ายนิดนึงเนาะโดยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดู footage กันละกันนะครับว่าทำอย่างไรกันบ้างเนาะ ตัดภาพมาที่ส่วนของกิจกรรมนะฮะที่ผมใช้งานเนี่ยแน่นอนว่าผมก็ใช้ตัวเด็กเหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับตัวของกิจกรรมนี้ก็คือเราเนี่ยเป็นฝ่ายอาธรรมเราให้ตัวเด็กของเราเนี่ยเป็นฝ่ายธรรมะนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะวิ่งหน้าบ้านของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยเตรียมตัวเด็กเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะเก็บคะแนนนะครับผมห้องละ10แต้ม20แต้มในช่วงแรกนะครับผมเพื่อที่จะกระจายไปห้องแต่ละห้องให้เราเนี่ยได้รับคะแนนหรือว่าของรางวัลด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือตอนช่วงต้นเกมเนาะก็เก็บไปแค่ตัว2ตัวนะครับผมและผมก็ออกนะฮะแล้วก็ย้ายไปยังห้องอื่นนะฮะเดี๋ยวดูไปตอนที่ผมแบบย้ายออกไปที่ห้องอื่นนะครับผมนี่เห็นไหมผมย้ายออกนะฮะ ย้ายออกไปเลยนะครับแล้วก็ไปกันต่อที่ห้องถัดไปนะฮะมาดูกันต่อห้องถัดไปเนาะอันนี้เนี่ยก็มาที่ห้องที่3แล้วตอนแรกเนี่ยผมทำที่ห้องที่2นะครับอันนี้เนี่ยก็คือมาห้องที่3แล้วนะฮะที่เหลือผมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าห้องไหนเนี่ยมันมีความวุ่นวายหน่อย อาจจะต้องหาตัวละครเนี่ยไปแอบนะครับเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายเนี่ยมาตีตัวหลักเรานะครับและเราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ตัวเด็กเนี่ยวิ่งมาถึงจุดที่เรายืนอยู่นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะโดนตีระหว่างทางหรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะวิ่งมาถึงจุดที่เราตีขอแค่เราเนี่ยตีได้แค่1ตัวเราก็ได้10แต้มในห้องนั้นแล้วนะครับผมเห็นไหมว่ามีคนเนี่ยวิ่งมาจะซัดตัวเด็กผมเยอะมากเลยนะฮะผม ซึ่งผมเนี่ยโอเคนะฮะก็ตีได้1ตัวนะครับผมก็ได้10แต้มสรุปก็คือห้องนี้เนี่ยผมเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปเนี่ยผมก็จะไปห้องถัดไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตีเสร็จทุกห้องแล้วแหละนะครับผมก็คือตอนห้องหนึ่งเนี่ยผมลืมนะครับผมและผมไม่ได้ตีนะผมก็เลยมาเก็บห้องนี้ต่ออีก 10-20 แต้มและหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่เรากำลังหาแล้วก็ตีห้องแต่ละห้องเนี่ยให้ได้ 10-20 แต้มตรงนี้ใช่ไหมเราเนี่ยก็สามารถดูได้ด้วยว่าห้องไหนคนลงมากหรือคนลงน้อยคนเก่งๆเขาอยู่ที่ไหนกันให้เราหลีกไปยังห้องที่ไม่ค่อยมีคนแล้วก็ไม่ค่อยมีใครปั๊มแต้มนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็หลีกไปที่ห้องที่2นะฮะหลีกไปที่ห้องที่2เพราะว่าไม่มีอีกฝ่ายอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่มีกิลเราเนี่ยเยอะสักเท่าไหร่ ผมก็เลยทำการปั๊มแต้มนะครับผมให้อยู่ในห้องนี้แหละนะฮะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยขึ้นอันดับสูงๆหรืออาจจะเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็แล้วแต่นะครับผมว่าใครเนี่ยสามารถปั๊มได้ถึงอันดับเท่าไหร่ซึ่งผมก็ปั๊มตรงนี้เนี่ยได้จนถึงอันดับ1และยืนรอจนกว่ากิจกรรมเนี่ยจะหมดแล้วผมก็ให้ตัวของหมออาโชเนี่ยมาช่วยปั๊มด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้แต้มเขาเพิ่งมาลงทีหลังเนาะอันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าต่อให้ผมสู้ใครไม่ได้เลยถ้าเรามีตัวเด็กมาทำตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถได้รับป้ายดีแล้วนะครับส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยได้ป้ายดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนท้ายกันเลยละกันนะครับผม อันนี้ก็คือตอนแต้มห้อง2นะครับผมก็เก็บแต้มไป400กว่าแต้มแล้วก็ยืนรอจนกว่าจะหมดเวลานะครับผมเพราะว่าห้องนี้เนี่ยไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะก็ชิวๆกันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับผมตอนจบกิจกรรมผมได้อะไรยังไงไปเท่าไหร่แล้วก็ได้รางวัลจากตรงไหนบ้างนะฮะ มากันที่รางวัลแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมรางวัลอันดับต่อสู้นะฮะเราเนี่ยอยู่อันดับที่1ในการต่อสู้นะครับในห้องนั้นนะย้ำว่าในห้องที่ผมอยู่เท่านั้นไม่นับห้อง2กับห้อง3ที่ไปกระจายแต้มนะผมได้อันดับที่1ผมได้หินธาตุ30ก้อนและได้ป้าย100ใบนะครับผมอันนี้ข้อความอันแรกนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูรางวัลที่2กันนะฮะรางวัลที่2เนี่ยอันนี้เนี่ยเข้าร่วมห้องอื่นๆนะครับผมเข้าร่วมห้องอื่นๆที่เราเนี่ยไปเก็บแค่10แต้ม20แต้มอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้แล้วนะครับผม2ห้องรวมกันเนี่ยก็คือ10ใบแน่นอนนะฮะในห้องที่เราไม่ได้เก็บแต้มเพิ่มเติมนะอ่ะโอเคนะครับผม อันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเหมือนกันนะครับผมที่ไปเก็บแต้มเนาะอ่ะต่อมานะฮะผม Guild War นะครับผมในรอบนั้นๆในห้องแต่ละห้องนะฮะถ้าหากว่าเราแพ้ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะได้10ใบนะฮะแต่ถ้าหากว่าห้องไหนเราชนะนะครับผมแล้วเราเคยเข้าร่วมเนี่ยเราจะได้20ใบนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากิลเรานะครับผมหรือว่าฝ่ายเราเนี่ยชนะทั้งหมด3ห้องเราก็จะได้จากตรงนี้เนี่ยอีก60ใบนะครับผม นี่นะฮะกิลชนะนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะฮะที่ผมได้อันดับ1แล้วก็เป็น MVP ในห้องนั้นเพราะว่าทำคะแนนได้สูงสุดนะครับผมแล้วก็ทำให้ฝ่ายเราเนี่ยชนะนะฮะผมได้เพิ่มเติมมาอีก100ใบนะครับผมเท่ากับว่าคะแนนอันดับ1เนี่ยแล้วรวมถึง MVP ตรงนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับผมทั้งหมด200ใบไม่รวมที่ ห้องที่ชนะกับห้องที่เคยเข้าร่วมนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะแล้วก็จะมีอีก5อันนะฮะที่ผมยังไม่ได้เปิดดูนะครับผมอันนี้เนี่ยเปิดดูผิดอันใช่ไหมเดี๋ยวต้องเปิดดูอีก5อันข้างบนก่อนนะครับผม นี่อันนี้นะฮะชนะอันที่2นะครับได้อีก20ใบใช่ไหมอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมเข้าร่วมนะฮะได้อีก5นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมอยู่อันดับ20ในห้องบางห้องนะฮะได้มาอีก30ใบนะฮะที่เราเก็บไปแค่แต้มนี้นิดหน่อยๆเห็นปะได้เยอะนะครับผมนี่อันดับ22อีกห้องหนึ่งได้อีก30นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมอันนี้เนี่ยฝ่ายชนะเหมือนกันนะครับผมได้20ใบทีนี้เนี่ยมากดรับดูกันนะครับผมแล้วเราดูว่าป้ายที่ผมได้ทั้งหมดเฉพาะกิจกรรมตัวของสงครามฝ่ายเนี่ยได้เท่าไหร่นะฮะ เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับผม เลื่อนหานะฮะเลื่อนหา หายังไม่เจอนะฮะผมก็เลยกดจัดเรียงนะฮะมันจะได้ไปอยู่ข้างบนเนาะจะได้ดูง่ายผมจะได้ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่335ใบนะครับอันนี้เนี่ยแค่กิจกรรมวันเดียวนะครับย้ำก่อนว่ากิจกรรมแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับผมสงครามฝ่ายเนี่ยได้เยอะมากนะฮะและเป็นกิจกรรมที่ผมมองว่าได้เยอะมากที่สุดแล้วในแต่ละสัปดาห์335ใบเนี่ยเท่ากับว่าผมได้ 33,500 แต้มเลยนะฮะถูกต้องไหมอ่ะโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสงครามฝ่ายนะฮะต่อมานะฮะก็จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายนะครับก็คือต่อสู้ยุทธภพนะฮะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าจะลำบากกว่าตัวของสงครามฝ่ายตรงที่ว่าเวลาที่เราเนี่ยเข้าไปเนี่ยเราโดนคนอื่นตบแน่นอนนะฮะเพราะว่าตัวเราเนี่ยกากมากนะฮะใครเจอนะฮะผมหวานเจี๊ยบรูปปากตบไปสักหนึ่งทีนะครับผมสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำยังไงนะฮะทำยังไงก็ได้นะครับผมให้ตัวหลักเนี่ยสามารถนำตัวเด็กแล้วก็มาให้ถึงตัวหลักนะครับผมแล้วก็ตีให้ได้สัก10-20 แต้มก็คือพอแล้วก็จบนะฮะต่อยละห้องนะครับผมก็คือทำแค่นั้นจริงๆถ้าเราจะไปคาดหวังในเรื่องของคะแนนนะฮะเหมือนตัวของสงครามฝ่ายให้ได้อันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยคุณทำยากแน่นอนนะฮะถ้าตัวคุณไม่เก่งพอนะฮะถ้าตัวคุณไม่เก่งพอนะครับแล้วก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งเนี่ยคุณทำยากนะครับผมเพราะว่าแค่เอาตัวเด็กมาถึงตัวหลักก็แย่แล้วถ้าตัวหลักยังโดนฆ่าตายอีกเนี่ยก็คือแย่ไปอีกนะครับแต่ถ้าใครเก่งแล้วเนี่ยแบบไม่มีใครมายุ่งนะครับแล้วก็ยืนเฉยๆแล้วก็วิ่งตัวเด็กมาให้ถึงตัวเราก็พอใครวิ่งผ่านก็ซัดนะครับผมแล้วก็เก็บอันดับซึ่งตัวของกิจกรรมตรงนี้เนี่ยผมจะได้วันละอยู่ที่50ป้ายนะครับผมรวมทั้งหมด3ห้องก็คือ1การเข้าร่วม2มีคะแนนอันดับนะครับผมรวมทั้งหมด3ห้องเนาะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ50บวกบวกป้ายนะฮะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะได้น้อยหน่อยแต่ด้วยความที่ว่าตัวของกิจกรรมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3วันใน1สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับว่า150ป้ายโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นของทั้งหมดที่เราควรจะทำนะครับเห็นไหมว่าเป็นระยะเวลา7วันเนี่ยเราก็เก็บค่าความดีเนี่ยใกล้ถึง 100,000 แล้วนะครับผมส่วนใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เราเนี่ยไม่สามารถปั้นตัวเด็กเพิ่มได้แล้วนะครับผมก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องขอเพื่อนนะฮะผมถ้าใครแบบไม่มีสิทธิ์ที่จะตีใครได้เลยเนี่ยแบบเข้าไปก็ศูนย์แต้มแนะนำว่าหาเพื่อนสักคนหนึ่งขอ1คิวนะครับผมขอให้มีแต้มสัก10แต้มแค่นั้นก็ได้แล้วนะครับอาจจะได้เท่ากับไม่ได้สูงกับเท่าของตัวผมที่ผมมีเด็กตัวปั๊มเองเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ขอได้เข้าร่วมนะฮะคุณอย่างน้อยก็ได้สัก 20-30 ใบหรือว่า50ใบต่อรอบเนี่ยมันก็เพียงพอที่จะทำให้เราเนี่ยเก็บค่าความดีแล้วก็ใส่เซตความดี2ความดี3ได้แล้วนะครับอันนี้ผมก็ใส่ความดี2นะกำลังใกล้ถึงความดี3แล้วนะครับผมก็คิดว่าคงน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับน่าจะได้ใส่เซตความดี3ทั้งเซตนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกมนี้กันอยู่นะครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงนะฮะแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่แต่อย่าคำหยาบละกันนะครับผมอันนี้เองเนี่ยก็ขอไว้ละกันนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้ก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ